ช่อง YouTube ป้ากรองเล่าเรื่อง วันนี้ป้าขอนำเสนอ EP ที่ 25 ตอนผียายอุ่ม เป็นเรื่องราวที่มีเค้าโครงเรื่องจริง แม่ค้าวัย 80 ปีเป็นลมแล้วตกน้ำเสียชีวิต ในคลองของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง วิญญาณวนเวียน รอลูกและยึดติดกับการพายเรือ ขายของสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในคลองแห่งนั้น ก่อนอื่นป้าขอแนะนำตัวละคร และนามสมมุติในเรื่องก่อนนะคะ ยายอุ่ม แม่ค้า ข้าวแกงและขนมไทย ประยุทธ์ นักศึกษาฝึกหัดครู เด็กชายโกะฉายาเด็กเห็นผี ชะเอม ลูกสาวของยายอุ่ม เป็นครูภาคอีสาน คลองหนึ่งเป็นชื่อคลองในจังหวัดแห่งหนึ่ง ย้อนไปเมื่อ 50 ปีที่ผ่านมา น้ำยังใสสะอาด นำมาดื่มแทนน้ำบรรจุขวด ในสมัยนี้ได้ โดยการแกว่งสันส้มให้ตกตะกอน แล้วนำไปต้มให้เดือดราว 15-20 นาที ใส่ใบเตยหอมและเกลือนิดหน่อย กรอกใส่ขวด แล้ว ปิดฝาไว้ใช้ดื่มได้ คลองหนึ่งเป็นเสมือนเส้นทางชีวิตของชาวบ้านละแวกนั้น ใช้เป็นทางสัญจรไปมาทางน้ำ มีเรือพายเรือแจวและเรือยนต์ เป็นที่รวมของอาชีพเราพ่อค้าแม่ขายในสมัยนั้น ที่โด่งดัง ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเฮียบุ้ง เรือขายหอยแมลงภู่ ปลาทูนึ่ง กับข้าว เครื่องดื่ม รวมไปถึงเรือแม่ค้าขายข้าวแกงเจ้าประจำของยายอุ่ม ที่พายเรือขายมาตั้งแต่สาวๆจนเฒ่าชรา ฝีมือของยายอร่อยจนต้องกลับไปอุดหนุนอีกหลายๆรอบ ไม่ว่าจะเป็นประเภท แกง ผัด ต้ม โดยเฉพาะไข่พะโล้ ใส่เต้าหู้เหลืองและหมูสามชั้น แกงบอนของยาย อร่อยมากๆ แกจะเริ่มพายเรือตั้งแต่ตี 5จนหมด จึงจะกลับบ้าน ยายขยันมาก ป้าลืมเล่าไป แกมีฝีมือทำขนมไทยที่หาตัวจับยากมาก อาทิเช่น ปลากิมไข่เต่า เต้าส่วน และลอดช่องน้ำกะทิ เมนูท้ายของยาย อร่อยไม่รู้ลืม ท่านผู้ฟังคะ ใครหนอจะอยู่ค้ำฟ้าค้ำดินได้ มีเกิดก็ต้องมีตาย ไม่มีอะไรเหลือนอกจากเรื่องราวไว้เล่าขานสู่กันฟัง เรื่องของยายอุ่มก็เช่นกันค่ะ 3 วันก่อน เหตุการณ์ ประยุทธ์ ครูฝึกสอนโรงเรียนชั้นประถมปีที่ 4 หน้าตาดี รูปร่างสูงโปร่ง ผิวขาว อยู่บ้านเช่า ริมคลอง เจ้าของบ้านย้ายไปอยู่คอนโด ในตัวเมือง ให้อยู่ฟรี โก๊ะ เด็กนักเรียนชายป.4 พาครูประยุทธ์ พายเรือเล่นในคลอง ขณะนั้นราว5 โมงเย็น แดดร่มลมตกเย็นสบาย โก๊ะ ขอครูลองพายดูบ้างสิ ส่งพายมาให้ครูเลย ประยุทธ์ พูดเสียงดัง ก้องไปทั่วคลองจนชาวบ้านหันมามอง แล้วส่งยิ้มให้ ชาวบ้านสมัยนั้นจะอาบน้ำในคลองกันด้วย ไม่ใช่เฉพาะเป็ดที่อาบน้ำในคลองเท่านั้น ทุกบ้านจะทำสะพานไม้ยื่นลงไปในคลอง แล้วแต่กำลังทรัพย์ เอาไว้อาบน้ำซักผ้าล้างถ้วยชามกัน และนั่งรอเรือชนิดต่างๆ ครูประยุทธ์คิด สาเหตุน้ำเสียส่วนใหญ่ มาจากท่อน้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรม ที่ไม่มีการบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดี แล้วค่อยปล่อยลงคลอง ลำพังชาวบ้านแค่ซักล้าง ไม่ทำให้น้ำเน่าเสียแน่นอน ประยุทธ์ชอบชีวิตบ้านๆแบบนี้ ใจลอยไปไกล โก๊ะส่งพายให้ครู เขารับไว้ แล้วลองพายดู แรกๆเรือหมุนเป็นลูกข่าง พอฝึกคัดท้ายเรือให้ตรงได้ โดยใช้ไม้พายจ้วงน้ำ และงัดไม้พายให้พอดี เรือก็พุ่งไปข้างหน้าตามที่เราต้องการได้ไม่ยากเลย เรือผ่านบ้านเรือนไทยแฝดสามหลัง มีต้นไม้ปกคลุม แลดูคล้ายบ้านใหญ่ในป่าเล็ก ร่มรื่นน่าอยู่ โก๊ะบ้านใครน่าอยู่จัง ครูหนุ่มถามลูกศิษย์ตัวจ้อย บ้านยายอุ่มขายข้าวแกงขนมหวานครับครู ทันใดนั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงหมาหอนโหยหวน ลมพัดแรงมาประทะเรือแทบล่ม เขาได้กลิ่นหอมเย็นๆโชยมาจากบ้านหลังนั้น ครูครับ กลับเถอะผมหิวข้าวแล้ว โก๊ะพายเรือไปส่งครูที่บ้านเช่า ที่อยู่เยื้องๆกับบ้านยายอุ่มสองสามหลัง เมื่ออยู่ลำพังเขาจุดตะเกียงน้ำมัน แสงสว่างรำไร พอเห็นภายในบ้าน ครูเดินสำรวจบ้านเช่า ริมน้ำห่างจากบ้านของลูกศิษย์ราว50 เมตรมองเห็นแสงตะเกียงรำไร นานๆจะมีเสียงเรือยนต์โดยสารผ่านมาสักลำ กลางคืนมีชาวบ้านพายเรือหาปลา ลงข่ายดักปลาในคลอง ชายหนุ่มอาบน้ำในห้องน้ำภายในบ้านเช่า รู้สึกเขินไม่กล้าอาบน้ำในคลอง เมื่อสบายตัวก็กางมุ้งสี่สายสีขาว ปูผ้าห่มไว้บนเสื่ออีกที ไม่ไหวเจ็บหลัง ประยุทธ์บ่นในใจ ลมเย็นสบาย เขาล้มตัวลงนอน พอหัวถึงหมอนก็หลับปุ๋ย มาสะดุ้งตื่นได้ยินเสียงเย็นๆ ก้องคุ้งน้ำ ข้าวแกงขนมแม่เอ๋ย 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 ชายหนุ่มดูหน้าปัดนาฬิกา เพิ่งตี 5เอง ลองเรียกใช้บริการดูดีกว่า เขาเปิดบ้านเดินตรงลงไปที่สะพานไม้ เห็นเรือแม่ค้า จอดด้วยครับ เรือลำน้อยตรงมาที่สะพานไม้ เขาเห็นหญิงสาวหน้าตาดี มีอะไรขายบ้างครับ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ แกงมะเขือเปราะใส่หมู แกงขี้เหล็กเนื้อย่าง เสียงหวานเย็นๆ พูดไปเรื่อยๆ ผมเอาข้าวเปล่าแกงมะเขือและไข่พะโล้อย่างละถุง เขาส่งค่าอาหารให้แม่ค้า ขอบคุณครับ แม่ค้ายิ้มให้ ครูจะซื้ออาหารจากแม่ค้าสาวสวย มารับประทานทุกเช้า ฝีมือดีสะอาด ถ้าขายทุกวันก็จะสะดวกและอร่อยถูกปาก เขาคิดฝันไปไกล จนลืมไปว่า ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ไม่เที่ยงมีอยู่ และดับไปในที่สุด ป้าจะกล่าวถึงชะเอม ลูกสาวคนเดียวของยายอุ่ม ครูใหญ่บรรจุโรงภาคอีสาน จู่ๆเธอก็คิดถึงแม่ขึ้นมา ประกอบกับหนังตาข้างขวากระตุก 3 วันติดๆกันไม่เลิกไม่ลา กรอบรูปของแม่แขวนไว้ข้างฝา บ้านพักครู อยู่ๆก็ตกลงมาแตกกระจาย กระจกบางชิ้นกระเด็นไปโดนรูปฉีกขาดเสียหาย ชะเอมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย กลางคืนก็ฝันเห็นแม่ เดินเรียกก็ไม่ขาน เดินตรงไปข้างหน้า จนเธอต้องวิ่งตาม พอหันหน้ามา ใบหน้าของแม่ก็เละมีหนอนไต่ยั้วเยี้ย ชะเอมตกใจตื่น และตัดสินใจลาพักร้อนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์เลย กลับไปหาแม่ ที่ท่าเรือ ไปไหนครับ ลุงขับเรือรับจ้างตอบ บ้านยายอุ่มค่ะ เป็นอะไรกับแกหรือลุงถามต่อ ลูกสาวค่ะ เรือติดเครื่องเสียงดังทำให้บทสนทนา หยุดลงแค่นั้น ชะเอมมองสองฝั่งคลอง บ้านริมคลองเพิ่มมากขึ้น มีเครื่องมือจับปลา ชนิดหนึ่งเรียกว่ายอ เวลาเรือจ้างแล่นผ่าน เจ้าของก็จะยกยอให้กระดกขึ้นมา แรงและเสียงของเรือ ทำให้ปลาที่อยู่ในน้ำตกใจ ว่ายหนีเข้าไปในยอ เป็นจังหวะที่ยกขึ้นพอดี ปลาชนิดต่างๆก็จะไปกองรวมกัน ก้นยอ เป็นอาหารของมนุษย์ ต่อไป จอดตรงบ้านเรือนไทยแฝดสามค่ะลุง นี่ค่าเรือค่ะ ชะเอมก้าวขึ้นท่าน้ำ ทันใดนั้น ลมพัดมาอย่างแรงจนร่างบางเซไปเล็กน้อย หมาส่งเสียงหอนต้อนรับ จังหวะนั้นนกการ้องทัก กา กา กลิ่นหอมเย็นๆ ของดอกแก้วกระดังงาและ การะเวกโชยมา หอมชื่นใจ แม่จ๋าหนูกลับมาแล้ว ชะเอมส่งเสียง ร้องเรียก มีเสียงตอบมาจากในครัว หนูเอมหรือ มาม่ามากินข้าว กับแกงโปรดของหนู แม่รู้ว่าหนูจะมา ชะเอมยกมือไหว้ผู้เป็นแม่ แม่ของเธอผอมลงไปมาก ผมสีขาวโพลน กล้าวมวยอยู่บริเวณท้ายทอย ใบหน้าเหี่ยวย่นแต่ทว่า ดวงตาสดใส มองมาที่ชะเอมด้วยความรักและคิดถึง สำรับอาหารเตรียมไว้บนโต๊ะ ไม้เนื้อดี ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลาย หนูมีของมาฝากแม่ด้วย เธอเปิดถุงกระดาษหยิบเสื้อกันหนาวไหมพรม สีครีมปักดอกไม้เล็กๆสีเหลือง ใส่เลยค่ะหนูซักแล้ว กลิ่นหอมโชยมาจากเสื้อกันหนาว เธอนำเสื้อมาสวมให้ยายอุ่ม น้ำตาของแกคลอเอ่ออยู่ในเบ้าตา แม่มาทานข้าวพร้อมกันนะคะ สองแม่ลูก ร่วมโต๊ะอาหารเป็นครั้งแรกในรอบ1 ปี ที่ยายอุ่มได้แต่รอ ท่านผู้ฟังคะ อย่ารอถึงวันพรุ่งนี้ ในการทำสิ่งดีๆนะคะ ควรเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจสายเกินไป ป้าขอเล่าไปถึง ครูประยุทธ์ บ้านยายอุ่มสว่างไสว ตลอดคืน จนเวลา ตี 5 เขานั่งรอ เรือขายข้าวแกงของยายอุ่ม ตามเคย ข้าวแกงขนมแม่เอ๋ย ข้าวแกงขนมแม่เอ๋ย เขาเห็นแม่ค้าสองคนในเรือหัวท้าย จอดด้วยครับ ครูหนุ่มโบกมือเรียกแม่ค้าคนเดิม แม่ค้ายิ้มหวาน คุณยายวัย 80 ปี พายท้าย ใบหน้าซีดขาว วันนี้ขอแกงขี้เหล็ก หมูทอด ข้าวสวย แล้วก็ เปียกปูน สีดำ และเขียวอย่างละหนึ่งครับ เขาส่งค่าอาหารและขนม มือสัมผัสกับ มือยายอุ่ม เขาสะดุ้ง ในใจ มือเย็น ราวกับน้ำแข็ง ประยุทธ์เงยหน้าขึ้นมองใบหน้ายายเปลี่ยนเป็น ใบหน้าเละมีหนอนตายยั้วเยี้ย เขาตกใจก้นกระแทกพื้นสะพาน ชะเอมเห็นอาการของเขา เป็นอะไรไปหรือคุณ เขาพูดแก้เก้อ อ้าว คุณนั่นเอง ชะเอมแปลกใจ เราเคยเจอกันหรือ ประยุทธ์จึงบอกชะเอมว่า เมื่อวานเธอยังพายเรือมาขายของให้เขาเลย คุณคะ ฉันเพิ่งมาเมื่อเช้าวานเอง ฉันสาบานได้เลยว่าเจอคุณครั้งแรก เขาและเธองงไปตามๆกัน มันเป็นพรหมลิขิต เฮ้อเฮ้อ เสียงยายอุ่มทำลายความเงียบ แล้วพายต่อไป ข้าวแกงขนมแม่เอ๋ย เสียงหวานๆเย็นๆ ร้องขายต่อไป เด็กชายโก๊ะนั่งรอเรือยายอุ่ม ภาพที่โก๊ะเห็น หญิงสาว นั่งพายหัว เรือ ส่วนท้ายเรือเห็นแต่ไม้พาย พายเป็นจังหวะ ไม่เห็นคน โก๊ะขยี้ตาแทบหลุดออกมาจากเบ้า ผีหลอก โก๊ะวิ่งเข้าบ้าน คุมโปง ตัวสั่นเทา ถ้าจะเพี้ยน แม่โก๊ะเดินไปหัวสะพาน ซื้อแกง 4-5 ถุง พร้อมขนมโปรด ของโก๊ะ แม่ของเขาเห็นผิดเวลาจึงไปเรียกโก๊ะ ภาพตรงหน้า โก๊ะผมตั้งคล้ายขนเม่น ไปกินข้าวไวๆ เดี๋ยวไม่ทันเข้าแถว แม่คุ้นเคยกับพฤติกรรมของลูกชาย จึงไม่สนใจ ทั้งที่โก๊ะพยายามบอกว่าโดนผีหลอก ในสายตาของแม่ เขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะเสมอ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องจริงบางครั้งก็ทำใจให้เชื่อยากนะคะ แต่ความจริงก็คือความจริง ที่ท่าเรือจ้าง มีคนมุงดูอะไรสักอย่าง ชะเอมกำลังจะก้าวขึ้นจากเรือ เพื่อเดินทางกลับอีสาน เสียงวิจารณ์ เฮ้ย นี่มันเยอุ่มที่พายเรือ ขายกับข้าว นี่ ขึ้นอืดจนจำไม่ได้ เสียงนั้นสะท้อนกลับไปมาก้องอยู่ในหูของชะเอม เป็นไปไม่ได้ ชะเอมเดินตรงไปยังกลุ่มคน ท่านผู้ฟังคะ ป้าขอย้อนเวลากลับไปก่อนนะคะ ที่บ้านยายอุ่มเมื่อ3 วันที่แล้ว ยายอุ่มมีอาการเวียนหัวหน้ามืดตาลาย ขณะกำลังก้าวขาจะลงเรือเพื่อนำของไปขาย ทันใดนั้น โลกทั้งใบก็มืดลง ความรู้สึกดับวูบ ร่างของยายจมลงไปในคลอง จิตสุดท้ายยายอุ่มคิดถึงลูกสาวของแก แกอยากเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย และห่วงของในเรือที่ยังไม่ได้ขาย เรียกว่ายึดติดอยู่กับห่วง ทำให้วิญญาณของแกยังคงวนเวียนรอลูกสาว และยังคงพายเรือ ขายของณเวลาเดิมๆต่อไป ชเอมเดินช้าๆ ตรงไปยังฝูงคน แหวกทางซ้ายขวา ส่งเสียงเรียก แม่จ๋าแม่จ๋าหนูขอโทษ แม่ไม่ต้องห่วงหนูแล้ว ไปสู่ สุคติภูมินะแม่ ชเอมใช้มือปาดน้ำตา ผ้าเช็ดหน้าครับ ชเอมรับมาซับน้ำตา ผู้ยื่นผ้าเช็ดหน้าเป็นชายหนุ่ม รูปร่างสูงโปร่ง ชเอมเงยหน้าขึ้นมอง คุณนั่นเอง ประยุทธ์แสดงความเสียใจและขอร่วมเป็น เจ้าภาพจัดงานศพยายอุ่ม โกอาสาบวชเณรหน้าไฟให้กับยายอุ่มเช่นกัน บรรยากาศ ในคลองหนึ่ง เงียบสงบ ขณะนั้นเวลา ตี 3เรือลำน้อยลอยมาในคลอง พร้อมเสียงเย็นๆช้าๆ ข้าวแกงขนมแม่เอ๋ย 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 ดังไปและกลับ ตลอดคุ้งน้ำ ชาวบ้านระแวกนั้น ที่กำลังหลับสนิทตื่นขึ้นมา ราวโดนสะกดจิตหมู่ แกงขนมไม่เอ่ย แกงขนมไม่เอ่ย ต่างดึงผ้ามาคลุมโปง เป็นไงบ้างคะผียายอุ่ม EP นี้ป้ากรองขอยกไว้เป็นอุทาหรณ์ บุตรหลานที่มีคุณแม่คุณยายคุณย่าอยู่ในบ้าน นับว่าเป็นโชคดี ที่เราจะสร้างบุญบารมีในการดูแลผู้มีพระคุณเหล่านั้น ให้อยู่อย่างสุขสบาย ไม่ต้องพายเรือ ขายข้าวแกงจนตกน้ำตกท่า เพราะไม่มีลูกหลานดูแล ไปสู่สุคติเถอะค่ะ คุณยายอุ่ม หนูทำกับข้าวเป็นค่ะ ไม่ซื้อค่ะยาย อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ในช่อง ป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ